ผมกินด้วยดิ
ถ้ามึงจะขนาดนี้แล้วก็มา มึงกินมึงนั่งกับกูเลยอ่ะน้ำ อ่ะ
อุ้ยมีน้ำให้ด้วย
กูให้น้ำด้วยเผื่อติดคอมึงอ่ะ
จะแซ่บเหรอวันนี้
มึงเอาจริงเหรอเนี่ย
เอาจริง เว้ยผู้การ
แซ่บ
ลอยกินข้าวผู้เดียว พี่ทำอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะกินข้าวมึงเห็นกูเล่นเกมมั้ง
โอ้
แม่งโคตรอร่อยเลย
โหส้มตำน่ากินจังเลยพี่ ขอชิมหน่อย
เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นี่นะ มึงว่าอะไรนะ
ขอชิมหน่อยครับ
ชิมหน่อย
ครับ
เอาเดี๋ยวมึงจกเดี๋ยว
โอ้ย
มึงก็เอาทีละอันนี่ซ่อมไหนเวน
สองอันไม่ได้ครับ
โอ้
โอ้ยแซ่บๆเนาะ
ส้มตำ เป็นไง
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
ฮะดีปะ
พี่นั่นแหละ
หัวหมูทอดกรอบ เป็นหน้ากากว่างั้นเถอะ
ขอชิม ขอชิมหน่อยครับ
จิ้มน้ำจิ้ม หน่อยเดียว
ขอบคุณครับ
หนังไก่ปะ
เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
โอ้ยเหี้ยแม่งโคตรลั่นเลยอ่ะ
นี่ไก่ทอดนะครับ
ไก่ทอดร้านนั้นร้านดังของท่าบ่อ มาขายอยู่เนี่ย
ขอชิมหน่อยครับ
อันไหนอ่ะ
นี่เลย เฮ้ยไม่ได้ตัดด้วย
มึงเอาแค่นี้พอมึงลองเคี้ยวดูดิกรอบ โอ้โหลั่นเลยนะ
โอ้ย
แซ่บๆก่อนกูจะกินข้าวมีอะไรอ่ะ
พี่ซื้อข้าวมาเยอะเหรอ ผมกินด้วยดิ
ถ้ามึงจะขนาดนี้แล้วก็มามึงกินมึงนั่งกับกูเลยอ่ะน้ำ อ่ะ
อุ้ยมีน้ำให้ด้วย
กูให้น้ำด้วยเผื่อติดคอมึงอ่ะ
จะแซ่บเหรอวันนี้
มึงเอาจริงเหรอเนี่ย
เอาจริง ขนาดนี้ละ
นะส้มตำ แซ่บๆคือเก่า หนังไก่ หัวหมูทอด จิ้มแจ่ว โอ้โห <laughs> กูว่าหมดก่อน <laughs> หนังไก่ปะ แซ่บๆจิ้มเลย ไปไหนมา
มาหาพี่โดยเฉพาะเลย
มาหา
ครับ มาตรงเวลาซะด้วย
มาตรงจังหวะด้วย
ใช่ครับ กำลังโซย
<laughs> แซ่บเลย <laughs> วันนี้เจ๊ไปขายของอยู่ที่อำเภอบ้านผือนะครับหน้านิยมโยดรเจ๊ไปขายคนเดียวฝากเจ๊ด้วยนะอุดหนุนเจ๊ได้เลยนะครับเจ๊อาจจะไม่ดุนะในคลิปอาจจะดุแค่นั้นเอง แล้วเจอกันใหม่ <laughs>